สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้พบกับดิฉันอรดาเผ่าวิบูลย์ค่ะ พูดถึงเรื่องรถยนต์นะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราถือว่านวัตกรรมรถยนต์นั้นก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้จากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะมาใช้ไฟฟ้าได้แล้วค่ะ แต่ว่าคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีรถที่ใช้ไฟฟ้านำมาใช้ที่บ้านเรานั้นนะคะ เราจะสามารถที่จะเติมไฟฟ้าได้อย่างไรบ้านเรามีนวัตกรรมตรงนี้แล้วหรือยังนะคะ ล่าสุดถ้าเกิดเรามาดูกันตอนนี้ค่ะ ทางการไฟฟ้านครหลวงได้มีการโชว์ 3 นวัตกรรมแห่งอนาคตนะคะ ในงานวิศวกรรม 57 ค่ะ ภายใต้แนวคิดวิศวกรรมสำหรับอนาคต พร้อมมีการนำร่องเปิดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า 3 จังหวัดด้วยค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงจัดแสดงนวัตกรรมประหยัดและทดแทนพลังงานในอนาคตภายใต้งานวิศวกรรม 57 ด้วยแนวคิดวิศวกรรมสำหรับอนาคต จัดโดยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย นวัตกรรมที่การไฟฟ้านครหลวงนำมาจัดแสดงประกอบด้วยรถยนต์ไฟฟ้า เป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้าในการขับเคลื่อนทั้งหมด และไม่สร้างมลพิษทำลายสิ่งแวดล้อม พร้อมเปิดสถานีชาร์จรถยนต์ 10 สถานีใน 3 จังหวัดนำร่อง ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ นอกจากนี้ยังมีโคมไฟสาธารณะ LED โดยผู้ใช้งานสามารถควบคุมการทำงานทางไกลโดยสมาร์ทโฟน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีการแสดงผลทันที หากหลอดไฟเสีย และประหยัดไฟจากเดิมได้ถึง60%สามารถควบคุมความสว่างมาก สว่างน้อย สามารถช่วยประหยัดไฟได้อีก20%ล่าสุดทดลองใช้ในพื้นที่ถนนชิดลมถึงสวนลุมพินี เป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร และในอนาคตก็เตรียมมาทดแทนระบบไฟฟ้าในบ้านด้วย อีกหนึ่งนวัตกรรมคือ MEA Smart Life Application เป็นแอปพลิเคชันที่เช็คยอดค่าใช้จ่ายค่าไฟในแต่ละเดือน รวมถึงการแจ้งเหตุฉุกเฉิน เมื่อพบปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้า และการรับข่าวสารของการไฟฟ้านครหลวง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ